สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Subaru XV นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อ สิบเจ็ด นะครับมาก่อนหน้านี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด นะครับ Offset สามสิบห้า นะครับเป็นลาย BBS FIR นะครับผมทำการเปลี่ยนยางที่ผมนะครับยางจะเป็น สองสองห้า หกสิบ นะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ล้ออยากได้ยางสาย เอ ที ลุยๆนะครับไม่ว่าไม่ทราบว่ายางตัวไหนสามารถใส่ได้บ้างผมก็เลยทำการ จัดเซตให้เลยนะครับกับยาง เอ ที ตัว Dunlop นะครับความสูงคันนี้เดิมทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับเมื่อกี้ทำการ test เลี้ยวไม่ติดนะครับ ตัวล้อกว้างแปด off สามสิบห้าก็จะพอดีซุ้มประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพอดีซุ้มเลยนะครับเป็นยาง เอ ที ความสูงเดี๋ยวลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ ห้านิ้วมือสอดนะครับเนี่ย ห้านิ้วมือพอดีเป๊ะเลยนะครับระยะตรงนี้เนี่ย ไม่ติดนะครับเมื่อกี้ยังไม่ติดนะครับอ่า ในส่วนของด้านหลังนะครับไม่ติดด้านหน้า มาดูกันนะครับด้านหน้านี่ก็จุดเสียวเยอะนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับใส่ได้เลยข้างหลังไม่ติดอยู่แล้วนะครับข้างหลังเหลือๆนะครับความสูงนะครับลองดู ห้านิ้วมือสอดเหมือนกันนะครับความสูงหน้าหลังเท่ากันอยู่นะเท่ากันเลยนะระยะหัวโช้คด้านในเหลือเยอะนะครับ ใส่ได้ยันหกห้านะยางแต่ต้องยกรถขึ้นอีกนะ นี่นะครับล้อกว้างแปด สามห้า ล้นไหมพอดีซุ้มนะครับพอใส่ยางลุยๆก็ไม่ล้นนะครับ fitment ก็จะประมาณนี้เลยกับยาง เอ ที สองสองห้า หกสิบ สิบเจ็ดนะครับ ตอนแรกลูกค้าใส่เป็นยางเดิมติดรถมานะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูล้อยางใกล้ๆนะครับไปมาต่อกันที่ตัวล้อ BBS นะครับตัวนี้จะเป็นล้อ EmotionR นะครับงาน EmotionR Flowforming นะครับตัวนี้ผมก็สั่งได้นะตัวล้อตัวยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวล้อเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถสั่งได้นะครับตรงรุ่นเลยนะห้ารูร้อยก็สั่งได้นะครับมีสีดำด้วยนะ ยางจะเป็น Dunlop นะครับผมลูกค้าเปลี่ยนยางที่ผมนะครับเป็น Grandtrek นะครับ เอ ที ห้า นี่ เบอร์จะเป็นสองสอง สองสองห้าอยู่ไหนนี่สองสองห้า หกสิบเลยนะครับใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับสิบเจ็ดนะครับ มีตัว ตะกุย ด้านข้างนะครับตัว เอ ที ห้า จะมีตะกุยด้านข้างแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็ยังคงเป็นยางลาย เอ ที ที่เสียงไม่ดังเกินไปนะครับแล้วก็แก้มค่อนข้างนิ่ม firm นะครับมี rim guard อมขอบล้อนี่ มี rim guard อมขอบล้ออยู่นะครับสวยๆเลยนะครับยางชุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจก็เปลี่ยนแค่ยางเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นล้อพร้อมยางก็ตัวล้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ล้อพร้อมยางมีจัดเซ็ตโปรลดราคาให้นะครับ ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับไว้เป็นแนวทางกับ Subaru XV นะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่นะครับห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 เก้าสวัสดีครับ หล่อจัดเลยนี่